พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เราก็พบกันอีกวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ใส่เสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อแบบนี้มีขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่วรดาใส่นี่เป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดมัดย้อมของสกลนครนะคะ ราคา สองร้อย กว่าบาทเราขายกันพิเศษอยู่ในราคาแค่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าของวรดาก็ดู อี พี ให้ดีนะคะ อี พี ของเราก็ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดู number แบบนี้นะคะ หรือท่านอยากได้สินค้าอื่นๆ อยู่ อี พี หลังๆ หรืออยู่หน้าๆ ก็ให้ท่านดู อี พี แล้วก็ทักหาวรดานะคะ ร้านวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ในตลาดสมเกียรตินะคะ เยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ ช่องทางของเราสามารถซื้อได้ สี่ ช่องทาง หนึ่ง หน้าร้าน สอง YouTube สาม Facebook สี่ เพจนะคะ ขอให้ท่านทักทายเข้ามาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก ทักทายกันเข้ามาได้ทุกที่นะคะ เรามี สินค้าให้ท่านแน่นอนนะคะ ขอให้พูดคุยและทักทายกันมาได้นะคะ วันนี้นะคะ ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสวรดาจะขายของอยู่นะคะ แต่พรุ่งนี้อาจจะหยุดร้านนะคะ เพราะวันเสาร์เป็นงานแต่งงานของลูกสาวนะคะ แล้วก็จะมีงานเข้ามาให้ท่านดูท่านชมเรื่อยๆนะคะ หรือท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักมานะคะ วรดาก็จะมีเวลาพูดคุยกับท่านเหมือนเดิมนะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยท่านอยากได้อะไรทักเข้ามาได้นะคะ อย่างวันนี้วรดาจะมาลงคลิปไว้ให้พ่อแม่พี่น้องคือสินค้าดีๆนะคะ สินค้างามๆแบบว่ารวมกันนะคะ ขอให้ท่านฟังราคาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ โอเค เราจะสตาร์ทให้ท่านผ้าซิ่นอย่างถูกนะคะ ฟืมยี่ห้าผืนเล็กนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเราเป็นคามน้ำทะเลนะคะ เป็นคามน้ำทะเลนะคะ เป็น คามน้ำทะเลนะคะ สีของเราโอเคอยู่นะคะ แต่สีไม่เข้มมาก เรียกว่าคามน้ำทะเลเนาะ ขอให้ท่านดูท่านชมสินค้า ขอให้ท่าน รับเลยนะคะ ตัวนี้วรดาขายราคาหน้าแม่กี่ไลค์เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทพิเศษเลยนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรามีแท้แน่นอน เราจะลงคลิปให้ท่านมีสินค้าแน่นอน อันไหนที่เราขายได้เราก็คัดออกไปนะคะ อันนี้ผืนละสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทเป็นผ้าคามเส้นเล็กนะคะ สีคามน้ำทะเลนะคะ โอเคมาอีกนะคะ อันนี้เป็นผืนที่สองลายที่สองนะคะ ท่านใดอยากได้ผ้าซิ่นราคาถูกก็ตัวนี้มาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เราให้ท่านสามร้อยบาทเหมือนกันดูลายนะคะ ดูลายดูนี้ให้ดีนะคะ สินค้าของเราแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละลายแต่ละสีไม่เหมือนกันนะคะ มันจะชัดเจนคนละแบบนะคะ หากท่านอยากได้แบบไหนทักทายมาได้นะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายมีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ในราคาผ้าฝ้ายเส้นเล็กตัวนี้นะคะ เป็นสีครามน้ำทะเลอย่างเดียวนะคะผืนละสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะ เป็นผืนที่สามนะคะ ผืนที่สามเป็นผ้าเนื้อเดียวกันแต่คนละลายนะคะขอให้ท่านทักทายมานะคะท่านอยากได้ผืนไหนอันไหนทักทายมาได้นะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีลายมีเชิงมีคมของทุกอย่างนะคะลายผ้านะคะคมคมนะคะผืนนี้เพียงสามร้อยบาทเท่านั้นหากท่านใดสนใจทักมาหากท่านใดอยากได้สินค้าก็โอเคนะคะเรายินดีพร้อมส่งถึงหน้าบ้านนะคะต้องเอาคนที่อยากได้จริงๆนะคะบางคนถาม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 แล้วก็ไม่ตอบ แม่ค้าก็ไม่รู้ว่าจะแบบพูดคุยกันยังไงต่อขอให้ท่านต่อด้วยนะคะท่านรับหรือไม่รับไม่เป็นไรนะคะขอให้ท่านตอบมาให้เราเราจะได้จัดการกับสินค้าของเราถูกเนาะว่าจะขายให้ใครจะส่งให้ใครต่อนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคุยนะคะอันนี้ก็สวยๆสามร้อยบาทเช่นกันนะคะ อันนี้ทั้งหมดมีสี่ลายในตอนนี้แต่ก็มีหลายผืนนะคะท่านอยากได้หลายผืนก็ได้นะคะทักทายกันเข้ามาเห็นไหมคะอันนี้สวยดูลายของเขาสวยงามแท้แน่นอนแล้วก็แบ่งปันให้ท่านเพียงสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทอันนี้ number สี่นะคะเราพิเศษให้ท่านนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะผ้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะมีตามหน้าปกนะคะของเราตรงปกแน่นอนนะคะ number สี่นะคะสามร้อยบาทนะคะมีอยู่สี่ สี่ number และสี่ลายนะคะ อันนี้เป็นผ้าชีกวางนะคะผ้าชีกวางรุ่นนี้ปกติขายผืนละเก้าร้อยแล้วก็ยังขายให้ท่านราคาเดิมอยู่นะคะ ราคานี้นะคะเราลดแล้วหกร้อยห้าสิบนะคะมีอยู่สามผืนจะยก คะเขากันไปนะคะเพราะว่าสินค้ายังไม่มาเพิ่มเติมวรดาอันไหนขายแล้ววรดาก็จะจัดออกคัดออกนะคะเอาแต่ผืนที่มีลงมานะคะ นี่ค่ะท่านดูเชิงดูลายสวยงามมากอันนี้เป็นชีกวางเนื้อแน่นมากนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านเพียงหกร้อยห้าสิบจากราคาผืนละเก้าร้อยเนาะแล้วให้ท่านเพียงหกร้อยห้าสิบนะคะวันนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านถูกๆราคาพิเศษหกร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักมานะคะลูกค้าที่ซื้อหรือไม่ซื้อก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมขอแค่ว่าท่านตอบรับเราว่ารับหรือไม่รับเท่านั้นเราก็ขอบพระคุณมากแล้วนะคะอันนี้ขายจัดโปรแล้วนะคะหกร้อยห้าสิบนะคะ มาอีกนะคะอันนี้เป็นสีขามนะคะสีขามเข้มอันนี้เป็นสีตะกอนะคะท่านดูเชิงดูลายนะคะสวยงามมากนะคะนี่ดูเชิงดูลายของเขานะคะสวยงามแท้แน่นอนเราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบจากราคาผืนละเก้าร้อยเราแบ่งปันให้ท่านเลยหกร้อยห้าสิบนะคะขายถูกๆขายราคาพิเศษราคามิตรภาพนะคะขายให้คนไทยด้วยกันเป็นเพราะว่าคนไทยผลิตนะคะงานโอท็อปของจังหวัดสกลนครนะคะนะคะ เป็น ลายมงกุฎใหญ่นะคะมาสองสามรอบแล้วเราขายไปเรื่อยๆอันไหนที่ขายได้เราก็เอามาอีกเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็สวยค่ะเราให้พิเศษท่านเลยนะคะ number เจ็ดนะคะหกร้อยห้าสิบเช่นกันจริงๆลายหมี่ใหญ่ตัวนี้จะไม่ได้นะคะต้นทุนจะแพงกว่ากันอีกพื้นละสามสิบบาทแต่เราก็แบ่งปันนะคะแต่ถ้าเราไปซื้อกลุ่มอื่นกี่อื่นนะคะส่งให้วรดาเจ็ดร้อยแล้วนะคะแต่อันนี้วรดาได้จากแม่กีทอที่เคยอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันมาตลอดก็เลยมาขายได้ราคาพิเศษนะคะเพียงหกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะเป็นผ้าคามสีตะกอของเราเลยค่ะผ้าชุดณตอนนี้เรายังมีอยู่เพียงสามชุดเพราะสินค้ายังไม่เพิ่มเติมวันนี้เราก็มีชุดสวยๆนะคะอันนี้ชุดนะคะต้นสนสวยต้นสนเล็กท่านดูเลยนะคะ มีน้องๆนะคะมาซื้อไปวันก่อนยังไม่ครบก็เชิญได้นะคะท่านใดสนใจทักมาเลยเราก็ให้ท่านราคาเดิม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจากราคาชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะเราจัดโปรช่วงนี้ให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะเราไม่ได้โกหกนะคะเราขายนี่ค่ะสวยลายต้นสนอันนี้เป็นผ้าหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะผ้าสีสองเมตรผ้าลายสองเมตรดูผ้านะคะนี่เห็นนะคะสวยผ้าของเขางามมากนะคะ ลายสองเมตรสีสองเมตรรวมกันเป็นสี่เมตรแต่ในนี้สี่เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะแม่กี่ทอท่านทอเกินอยู่แล้วนะคะนะคะมีตลอดต้นตำรับเลยนะคะ ต้นตำรับสะเก็ดคำนะคะปกติแล้วสะเก็ดคำนี้ขายไม่ได้หรอกราคานี้เพราะสินค้าเป็นงานคัดงานคัดลายงานคัดฝีมือแต่เราก็มาแบ่งปันท่านเห็นไหมคะสวยสะเก็ดคำแท้แน่นอนเลยนะคะ สะเก็ดคำสีสวยสีเข้มสีตะกอผ้านิ่มให้ท่านนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอันนี้เรียกว่า number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยท่านใดอยากได้ท่านใดสนใจมาเลยนะคะมาเลยมาเลยเรามีกิ่งพร้อมขายให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะจัดโปรแล้วนะคะ ผ้าสวยค่ะผ้าตัวนี้งามมาก มาอีกนะคะตัวนี้ลายลิซ่านะคะ ลิซ่านี่ยิ่งสวยนะคะลิซ่าจริงๆขายอยู่ สองพัน กว่านะคะลายลิซ่าเต็มนะคะสองเชิงหน้าหลังนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเราแบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะผ้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายผ้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนเราพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะทุกๆอย่างเราไม่ได้โกหกทุกๆอย่างเราเอามาขายแน่นอนทุกๆอย่างเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านท่านไม่ตั้งกังวลใจนะคะว่าท่านจะไม่ได้สินค้ารับรองรับรองนะคะโอเคนะคะทุกอย่าง มีจริงพร้อมขายนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายถูกต้องไหมคะสินค้าของวรดาหนึ่งคูณสองเมตรนะคะผ้าสีสองเมตรผ้าลายสองเมตรนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเราคลิปนี้เป็นผ้าซิ่นหนึ่งคูณสองเมตรและหนึ่งคูณสี่เมตรค่ะเขากันไปนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าอะไรทักทายมาได้นะคะ มาพูดคุยกันนะคะ เพราะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายเราจะจัดส่งให้ท่านได้ทุกทุกวันเลยนะคะ สินค้าของเรา หรือถ้าวรดาไม่สะดวกที่จะส่งวันไหนวรดาจะเรียนท่านในไลน์นะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก add มาเลยพูดคุยกันชัดเจนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนทุกๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆท่านที่เข้ามาดูมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you again bye.